กลัวคนไข้กินยาผิดวันหมอเภสัชแขวนให้เป็นแผงเขียนวันกำกับแห่ชมไอเดียเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่คนต่างพากันชื่นชมคุณหมอกับเภสัชโรงพยาบาลศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยหลังจัดยาใส่ถุงเป็นเซตให้กับคุณยายท่านหนึ่งโดยแขวนเป็นแผงยาวคล้ายกับแผงขนมอีกทั้งยังระบุเวลาทานและเขียนวันที่กำกับไว้อย่างเรียบร้อยเพื่อกันคุณยายจะลืมโดยผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่งได้นำคลิปมาโพสต์พร้อมระบุว่าคุณเภสัชกลัวคุณยายกินยาผิดวันคุณหมอน่ารักกลัวคุณยายกินยาผิดวันหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องราวดังกล่าวเป็นจำนวนมากโดยหลายคนบอกว่าเป็นไอเดียที่ดีเพื่อแก้ปัญหาคนป่วยที่เป็นผู้สูงอายุลืมกินยาบ่อยๆจึงแยกถุงยาให้พร้อมกับชื่นชมบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความใส่ใจเอาใจใส่ผู้สูงอายุมากๆนอกจากนี้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ขำๆว่าตกใจหมดนึกว่ายายมาขายยาชุดที่แท้คุณเภสัชเขาจัดยาให้อย่างดีเลยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ